ถ่ายได้
อยากถ่ายกูก็บอกมาโลดแม็กเอ้ย
คือมี
ได้มึงจ้ะ
มันยังตัวอัดวิดีโอเลย
มึงบ้าไปแล้ว
ไม่ยัง อ่ะ คุณมีความรู้สึกยังไง ที่มาอุทยาน ดอกไม้ครับ วันละแม่ <laughs> แล้วบ่สนใจ
งามแท้
มึงเห็นจะบะ
มันบ่เห็น มันดำว่ะ
แสงหน่อยอะ
ปลาเข้านี่ปลาเฮา